สวัสดีครับ พบกันในคลิปที่สองนะครับสำหรับประโยชน์ของการประเมินสมรรถภาพทางกายในผู้สูงอายุนะครับและการเตรียมตัวก่อนการประเมินสมรรถภาพทางกายในผู้สูงอายุนะครับคลิปที่แล้วที่เราได้กล่าวกันไปนะครับว่า ความสำคัญนะครับของการประเมินสมรรถภาพทางกายนะครับทำไมเราถึงต้องได้รับการประเมินนะครับ มาคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาดูถึงประโยชน์กันนะครับว่าเราได้ประโยชน์อะไรจากการประเมินสมรรถภาพทางกายกันบ้างนะครับประโยชน์ของการประเมินสมรรถภาพทางกายในผู้สูงอายุนะครับหนึ่งเลยสามารถใช้เป็นแนวทางในการกำหนดรูปแบบ และวิธีการออกกำลังกาย ซึ่งเหมาะสมกับสภาพร่างกายในผู้สูงอายุแต่ละคนนั่นเองครับสองคือ สามารถบอกถึงความก้าวหน้าด้านสมรรถภาพทางกายในผู้สูงอายุได้สามสามารถนำไปวินิจฉัยเบื้องต้นถึงความบกพร่องทางด้านร่างกายในผู้สูงอายุนะครับ ว่ามีแนวโน้มอาจจะเกิดภาวะ ปัญหาด้านสุขภาพอะไรในอนาคตนะครับ ทีนี้นะครับเรามาดูการเตรียมตัวก่อนการประเมินสมรรถภาพทางกายในผู้สูงอายุนะครับ เพื่อให้ผลลัพธ์ของการประเมินสมรรถภาพทางกายนะครับออกมาดีนะครับหนึ่งเลยนะครับก็คือหลีกเลี่ยงการทำกิจกรรมทางกาย หรือการออกกำลังกายอย่างหนัก หนึ่งถึงสอง วันก่อนการประเมินสมรรถภาพครับสองคือหลีกเลี่ยงการดื่มแอลกอฮอล์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนการประเมินสมรรถภาพทางกายครับสามคือรับประทานอาหารมื้อเบาๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก่อนการประเมินสมรรถภาพทางกายอย่างสุดท้ายนะครับ คือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ประมาณ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงก่อนการประเมินสมรรถภาพทางกายนั่นเองครับในระหว่างการประเมินสมรรถภาพทางกายนะครับ หากมีอาการ หอบเหนื่อยมากกว่าปกติ หน้ามืดปวดศีรษะคลื่นไส้อาเจียนนะครับ เจ็บหน้าอก สูญเสียการทรงตัวนะครับ หรือว่าเห็นภาพซ้อนหรือมองไม่ชัดนะครับ ควรหยุดทำการประเมินสมรรถภาพทางกายทันทีนะครับ และแจ้งแก่ผู้ที่ทำการประเมินสมรรถภาพทางกายนะครับ ว่าเรามีอาการนี้นะครับ ระหว่างที่ทำครับผม สุดท้ายนะครับ เราก็จะมาพูดถึงองค์ประกอบของสมรรถภาพทางกายสำหรับการประเมินสมรรถภาพทางกายเพื่อลดความเสี่ยงต่อการหกล้มในผู้สูงอายุนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือองค์ประกอบของร่างกายนะครับ จากการประเมินน้ำหนักส่วนสูงและดัชนีมวลกายนั่นเองครับ อย่างที่สองนะครับคือความอ่อนตัวและความยืดหยุ่นของร่างกายนะครับ จากการประเมินแตะมือด้านหลังนะครับ และนั่งเก้าอี้ยื่นแขนแตะปลายเท้านั่นเองครับสามนะครับก็คือความแข็งแรงและความทนทานของกล้ามเนื้อ จากการประเมินงอแขนยกน้ำหนัก สามสิบ วินาที และลุกยืนนั่งเก้าอี้ สามสิบ วินาทีนะครับสี่นะครับก็คือการทรงตัวจากการประเมินการทดสอบลุกเดินนั่งไปกลับครับ สุดท้ายนะครับก็คือการประเมินความทนทานระบบหัวใจและหลอดเลือดนะครับ จากการประเมิน ยืนยกเข่าขึ้นลง สอง นาทีนั่นเองครับก่อนจากไปในวันนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อรับชม คลิปวิดีโอถัดไปนะครับ ในเรื่องการประเมินสมรรถภาพทางกายในผู้สูงอายุนะครับ ซึ่งในคลิปถัดไปนะครับ ก็จะอธิบายถึงแต่ละท่าว่าทำอย่างไรมีวิธีการอย่างไรนะครับ แล้วก็ทำไปเพื่อวัตถุประสงค์จุดประสงค์อย่างไรบ้างนะครับ ติดตามกันด้วยนะครับไว้พบกันครับ สวัสดีครับ